มาพบกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกๆ ท่าน ช่องเหรียญของรักของหวงนำเหรียญเก่าๆ มาให้ทุกท่านได้รับชม แสดงให้เห็นว่าสะสมไว้มากเกินแล้วนะคะ ที่จริงสะสมสักเหรียญสองเหรียญ แต่ตอนนี้พอเอาไปใช้ ใช้ไม่ได้แล้ว เพราะเหตุผลว่าเหรียญมันใหญ่ มันผิดปกติของปัจจุบันแล้วนะคะ ก็สะสมไว้ สะสมไว้ โยนลง โยนลง นี่ตอนนี้กำลังเยอะไปโยนลงในโอ่งแล้วนะคะ ก็เลยนำมาทำคลิปให้เพื่อนๆ สมาชิก FC ทั้งหลายที่ชอบเหมือนกันได้รับชมกันสักครั้งสักหนแล้วนะคะ เหรียญนี้ก็มาดูตรงเหรียญนี้นะคะ คือด้านหลัง แล้วก็ด้านหน้า รูปปากกาที่นำมาชี้วันนี้สวยนะคะ สีแดง พื้นก็สีเหลืองนะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมสีสันที่มันสวยงามสักนิดนะคะ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ พ.ศ. 2520 ตอนนี้ 67 ก็ 66 67 ก็ผ่านมาเป็นเวลา 46 ปีแล้วนะคะ 46 ปีก็ถือว่ายาวนานนะคะ พ.ศ. 2520 เป็นลักษณะเด่นก็คือเรือหงส์นะคะ เรือหงส์ เรือหงส์แต่ละเหรียญไม่แน่ใจว่าจะเหมือนกันไหมนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นเรือหงส์ที่มีลักษณะที่ตรงหัวตรงนี้อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ เพราะว่ารูปร่างลักษณะอาจจะแตกต่างไปตามที่เขาผลิตนะคะ สว่าเหมือนกับว่ามีสองแบบความรู้สึก เรามาดูนะคะ เหรียญราคา 1 บาทนี่ก็เป็น พ.ศ. 2520 เขียนไว้ตรงนี้ว่าประเทศไทย ประเทศไทยด้านหน้านะคะ เขียนไว้ว่าประเทศไทย แล้วก็รัชกาลที่ 9 นะคะ เป็นเหรียญเก่าในสมัยของพ่อหลวง ร.9 รัชกาลที่ 9 แต่ว่าหลังจากนำมาให้ทุกท่านได้รับชมแล้ว ถ้าทุกท่านได้นั่งอยู่เก๋ๆ ก็จะรู้ว่าเหรียญของรักของหวง ก็จะเอาเหรียญนี้ไปเก็บไว้ในโกดังเก็บเหรียญแล้วนะคะ ถ้าว่าวันไหนมีโอกาส ก็สามารถเอาเหรียญนี้มารับชมอีกครั้งก็เป็นไปได้ แต่ตอนนี้เก็บก่อน เพราะว่าไม่มีที่จะเก็บ สะสมไว้ สะสมไว้ เพราะว่ามีเหรียญประเภทเดียวกันก็โยนลง โยนลงนะคะ ก็เป็นจำนวนมากขึ้น หลายๆ ท่านเป็นเหมือนกับช่องเหรียญของรักของหวงไหมคะ ถ้าเป็นก็คอมเมนต์มามั่งนะคะ ใครคอมเมนต์มาแจกลูกอมหนึ่งลูกนะคะ สะสมไว้ สะสมไว้ พอได้หลายๆ ลูกก็เอาไปให้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆ ที่ส่งกำลังใจมา พูดหยอกพูดเล่นกันมั่งนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้หยอกไม่ได้เล่นกับแก่เร็วนะคะ คนชอบเหรียญส่วนมากก็อายุมากกันทั้งเพ ถ้าอายุน้อยๆ ไม่ค่อยชอบทีนะคะ เหรียญชอบไปอื่น แต่พออายุมากจะชอบของที่เก่าแก่ ของสะสมเก่าแก่นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขออำลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ